สวัสดีค่ะ บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยามเย็นๆนะคะ ปุ๊กก็มาไอ้นี่นะคะ เก็บแก้วมังกรนะคะ สูงมากเลย อยู่บนเสาไฟฟ้านะคะ ก็มีผลไม้ไปกินแล้วตอนเย็นนะคะ กินผลไม้ ค่ะ อยู่ทุ่งนาก็ดีนะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้กินนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็ใหญ่แล้วก็เริ่มขายได้มั่งแล้วนะคะ มีเสียงเขียด เขียดร้องแต่วันเลย ร้องอยู่ตรงไหนเนาะเขียด หืม ร้องอยู่แถวไหน ไปไหนแล้ว ร้องใหญ่เลยเขียด ฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้ท้องฟ้าโล่ง นั่น เขียดร้อง เขียดร้องใหญ่เลย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ สงสัยอยู่แถวกอข้าว แถวแถวกอข้าวแน่เลย สุ่มดู สุ่มดู เผื่อจะเห็น มีไหม มีไหมเอ่ย เงียบ พอเอากล้องมาทางนี้เงียบ เงียบกิ๊บ ไม่ร้อง เดี๋ยวปุ๊กเราเอากล้องไปทางอื่นนะ ดูซิจะร้องไหม ดูซิจะร้องไหม คงไม่ร้องแล้วมั้ง ไม่ร้องละ ท้องฟ้าไอ้นี่จังเลย ปลอดโปร่ง รถ 10 ล้อวิ่งเสียงดังอย่าง 18 ล้อเลยนะคะ ไม่ใช่ 10 ล้อนะคะ โรงงาน โรงงาน โรงงานนี่ก็เงียบเงียบ มีคนหรือเปล่าเนี่ยโรงงาน พูดลิ้นพันกันเลย ทำไมต้องพูดไม่ซัดด้วย เนี่ยกินแก้วมังกร แก้วมังกรหวานนะเนี่ย แบบธรรมชาติธรรมชาติหวานหวาน สอยมาเลยจากต้นนะคะ หวานเจี๊ยบ ชื่นใจ ไปปอกแช่ตู้เย็น หวานหวาน Google ไปไหนแล้วไม่ทราบเลยนะเนี่ย ไปอีกแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูนะคะ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ตอนเย็นๆ ปุ๊กชอบเดินมารับอากาศบริสุทธิ์แถวทุ่งนาค่ะ มันชื่นใจดีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ ค่ะ ก็ส่งความสุขนะคะ กับธรรมชาติธรรมชาติเขียวๆนะคะ อยู่ท้องนาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเขียวๆ ต้นข้าวเขียวๆ กับบรรยากาศสวยๆนะคะ พระอาทิตย์สวยๆ เสียงกบเสียงเขียดร้องจ้า นะคะ ค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า